งน้องแพงกำลังให้อาหารกระต่ายอยู่เหรอลูก เอาอะไรให้กระต่ายกินลูก
เอาปลาอันนี้เอาปลาคือชาหนา
น้องแพงเอาอะไรให้กระต่ายกินอยู่ตอนเนี้ย
นี่ไง
อะ เอาอะไรคะ คือมันคืออะไรคะลูก
มันคือแค่หนูจะไก่จี
แครอทกระต่ายชอบไหมคะ กระต่ายชอบกินไหมคะ
แต่ชอบกินมาก
คุณพี่มาแล้ว คุณพี่สวัสดี คุณพี่ไปไหนมา
ไปให้อาหารกวางมา
ให้อาหารกวางตรงโน้นใช่ไหม
ใช่เดี๋ยวไป เดี๋ยวไปกินข้าวไก่กินเดี๋ยวไปไปกินกลางโต๊ะไหน แล้วจะหมดแล้วอีกนิดเดียว
อีกนิดเดียว
ถ้าหมดแล้วก็พอแล้วนะคะ
ไป น้องน้องพี่นะจ๊ะ
อ๋อกระต่ายเต็มไปหมดเลย
เย้จะแต่มีกูหนู
แล้วแล้วจะไปตรงไหนคะ
ฉันไม่มีนกนะแพรมีกระต่ายกวางแล้วก็เป็ด
อืม โอ้พระอาทิตย์กำลังจะตกดิน
เนี่ย
นี่นาไหน
นี่คือสิ่งที่ทำให้รู้ว่ากระต่ายหลอกเรา
รถ
กินอยู่แต่ว่าอาจจะหกใช่ไหมคะคุณพี่
ไม่มีมาจิจะไป
หกหรือเปล่า
ผมก็ลืม
มาจิมาจิ
เดี๋ยวหนูไปดูเป็ดนะจ๊ะ
มาจิ
โอเค
จะกดตัว
เดี๋ยวหนู
โอ้ น้องน้องแกล้งกระต่ายเหรอลูก
มาสิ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 
อ่ะตกลงน้องจะให้กระต่ายกินไหมเอ่ย
มาสิมาสิกระต่ายมาสิมาสิ
กระต่ายงงง
ทำบ้านกระต่ายไหมจริงๆนะ
ดูสิกระต่ายมากองกันเต็มเลย ทำไงดีเนี่ย
นี่มาสิมาสิจ้ากระต่าย มาสิมา มาเอา เดี๋ยวจะว่า เดี๋ยวจะว่า มาสิบ้าบ้าบ้า บ้าบ้าบ้ามาสิมา แม่ตาตาตายกเทมุมสามตัวเลย
อืม
มาดิมาดิจ้ากระต่าย
ไปไปกินข้าวกัน เอาให้กระต่ายให้หมดเลย bye bye เจ้ากระต่ายน้อย bye bye เจ้ากระต่ายน้อย เอาให้กระต่ายกินให้หมดเลย คุณพี่คุณน้อง bye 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 กระต่ายน้อย เจ๊แพง bye bye ก่อน
บ๊ายบาย
bye bye